สวัสดีครับวันนี้พี่ดีโอจะพาน้องๆไปเดินบุกป่าฝ่าดงกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติ จุดสกัดเขาสูงเขาแผงม้า เป้าหมายในการเดินทางครั้งนี้คือศึกษาธรรมชาติบุกไปเยี่ยมคุณปู่ต้นยางใจกลางป่ากันครับ เก้าโมงเช้าคือเวลาเริ่มเดินทาง ยังไม่ได้ทันไปไหนเลยเจ้างูน้อยก็ผมมาทักทายซะแล้ว แล้วฟังคำแนะนำข้อปฏิบัติ จากพี่บัณฑิตเจ้าหน้าที่นำทางของเราเมื่อเข้าใจข้อห้ามข้อควรระวังในการเดินป่าเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางกันเลย Let's go เส้นทางเดินป่าช่วงแรกเป็นป่ารกทึบ พี่บัณฑิตต้องใช้มีดในการเปิดทาง บอกตามตรงพี่ดีโอแอบหวั่นไหวในความรกทึบของเส้นทางอยู่เหมือนกันครับ เส้นทางเป็นทางชันเดินขึ้นเขา และต้องใช้มีดฟันเปิดทางอยู่ตลอด ตอนเดินก็ต้องระวังบนพื้นดินกิ่งไม้เถาวัลย์รอบด้านและขวากหนามอาจจะทำให้เราได้แผลได้
คานไปเลยคาน
เอาเอามือที่ขาอีกไปไปไประวัง โอ้ยเจ็บอย่ามืออย่าไปโดน ถ้าเอาไม้โคมาให้หนูก็ดี
ไอ้โยจะเอาป่ะ
โอ้โหเจ็บ
โย
อ่ะไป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 
โชคดีที่พี่ดีโอใส่เสื้อแขนยาว
ระวังเดียว
และกางเกงขายาวมาช่วยได้เยอะเลยครับ ป้าย คิว อาร์ Code สแกนดูจะรู้ว่ามันคือต้นอะไรต้นพริกป่าพี่บัณฑิตว่าเผ็ดมาก ขวดน้ำหยดที่พี่เจ้าหน้าที่มาทำไว้ให้น้ำค่อยๆหยด แปลงปลูกพืชอาหารสัตว์ป่าไม้ยืนต้นที่กลุ่มจิตอาสาเข้ามาปลูกไว้ ป้ายอธิบายวงจรชีวิตกบ
แต่ช่วงนี้น่าจะยังไม่ค่อยมีรอยอะไรลงเพราะว่า
แอ่งกระทะน้ำจุดที่หนึ่งแอ่งปูนที่พี่เจ้าหน้าที่มาทำไว้
น้ำข้างในยังเยอะอยู่
ต่อท่อน้ำจากด้านบน
ในช่วง ครับน้ำข้างในยัง
ปล่อยมาให้สัตว์ได้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง
ล้นอยู่ ถ้าเกิดหน้าแล้งช่วงที่น้ำแห้ง
ช่วงนี้ สัตว์ไม่ค่อยมาใช้เพราะไม่ใช่หน้าแล้งทานน้ำด้านในยังเยอะอยู่
ในทานน้ำข้างในแห้ง ถ้าไม่ลอยนอนก็เป็นรอยลื่นลงครับลงมากินน้ำแล้วลื่นถลายลงไป
จะมีรอยเท้าสัตว์ให้เห็นอยู่ ป้ายบอกว่าจะเจอกวางได้
ส่วนมากป้ายแบบนี้จะเอาเป็นสัญลักษณ์ ส่วนมากจะเป็นสัตว์ที่หาได้ในเขตทำเป็นสัญลักษณ์ไว้
ต้นหวายเจอได้ตลอดทาง ซึ่งกิ่งก้านของมันอันตรายมากมีหนามเหมือนเล็บคมๆถ้าโดนหลักก็ปวดแสบกันแน่ รอยเท้าเจ้ากระทิง
รอยอะไรล่ะจ๊ะ
กระทิง
รอยกระทิงครับ
ตรงไหนมีสัตว์ออกมา พี่บัณฑิตจะเคาะให้เกิดเสียง สัตว์ที่ได้ยินจะไม่ออกมา เพราะในป่านี้นอกจากกระทิงก็ยังมีหมูป่า หมีก็มีครับ รอยอุ้งตีนหมีที่ต้นขนุน มันพยายามปีนขึ้นไปกินลูกขนุน และที่สำคัญรอยมันยังใหม่ๆอยู่ด้วย พี่ดีโอแอบหวั่นไหวอยู่ในใจเลย แอ่งกระทะน้ำจุดที่สองใหญ่กว่าจุดที่หนึ่งเป็นสองเท่าเลย รอบๆเราจะพบว่ามีรอยเท้าสัตว์เต็มเลย ป้ายเตือนห้ามออกนอกเส้นทาง อาจจะพบเจอสัตว์ร้ายได้ แต่เขาใช้ไดโนเสาร์อะมาเป็นสัญลักษณ์ตลกมากเลยครับ ป้ายเตือนรังต่อ
ป้ายเตือน
ห้ามเข้าไปอันตรายมาก พี่บัณฑิตก็เคยโดนมาแล้ว วิ่งหนีกันแทบเอาตัวไม่รอดแน่
เดี๋ยวไม่ต้องผิวปากเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกพวกมา
มันเหมือนเป็นบันไดเลยตรงนี้ ลำธารที่สัตว์ป่ามาร่วมใช้กันยังพอมีน้ำให้ได้ใช้อยู่ เดินทางต่อ และเราเข้าป่าลึกไปเรื่อยๆ ในที่สุดเราก็มาถึงคุณปู่ต้นยางประจำป่าจนได้
ต้นคุณปู่ดีโอ
ต้นยางสูงใหญ่ขนาดหลายคนโอบอายุหลายสิบปี จะมีป้ายบอกว่าด้านบนมีนกอาศัยอยู่ หลังจากถึงจุดหมาย ชื่นชมกันเต็มอิ่มแล้ว ก็ได้เวลากลับกันแล้ว ตอนเดินผ่านลำธารก็ระวังหน่อยนะครับ พี่ดีโอลื่นอยู่หลายทีเลย
お前はもう死んでいる。
ทางเดินกลับจากคนละทางกับขามา ก็ยังคงลุยป่าฝ่าดงเหมือนเดิม แต่ทางนี้เดินสบายกว่า และแล้วก็ถึงทางออกมายังลานกลางเต็นท์แล้ว สำเร็จใช้เวลาไปประมาณสามชั่วโมงครึ่งอุลเลล่าอุลเลล่าถ้าถามว่าพี่ดีโอรู้สึกยังไงกับการเดินป่าครั้งแรกก็ตอบได้เลยว่ามันรู้สึกกลมๆฟูๆ
เดี๋ยววิคอรี่ นี่
ทั้งสนุกตื่นเต้น เหนื่อย น่ากลัว มันปนๆกันนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือพี่ดีโอได้ประสบการณ์ความรู้ติดตัวมาเต็มเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปพี่ดีโอก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่ดีโอด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีสวัสดีครับ